สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ น้ำปั่นผลไม้นะครับ สำหรับวันนี้ เราจะมาทำ น้ำปั่นสตอเบอรี่นมสดนะครับ มาดูวิธีการทำเลยครับ อันดับแรกครับ เราเตรียมเตรียมภาชนะแบบนี้นะครับ ครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ เทลงไปเลยครับ สองน้ำตาลทรายนะครับสองช้อนโต๊ะ ต่อไปเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับ เราเทไปเลยนะครับประมาณยี่สิบมิลลิลิตรครับ ประมาณครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็เทไปเลยครับ ตามด้วยนมสดนะครับประมาณ สี่สิบมิลลิลิตรครับ ต่อไปจะเป็นนมข้นหวานครับ ประมาณสี่สิบมิลลิลิตรครับ ต่อไปใส่น้ำร้อนครับต่อไปเราก็คนนะครับให้เข้ากันนะครับ ต่อไปเราก็เทใส่เครื่องปั่นนะครับเทใส่เครื่องปั่นนะครับจากการปั่นนะครับ ปั่นจนได้ที่จนเหนียวครับต่อไปนะครับเทน้ำสตรอเบอรี่ครับในการแต่งแก้วให้สวยงามน่ารับประทานนะครับนะครับตอนต่อไปเทใส่แก้วนะครับขั้นตอนต่อไปปิดฝานะครับขั้นตอนต่อไปครับชิมดู อืม อร่อยไหม อืม เยี่ยม
Wow.